สวัสดีครับมาดูรวมอาจารย์ดังกันครับอาจารย์ดัง นี่ อันนี้ของงวดที่แล้วนะครับ ของงวดวันที่สิบหกมีนา สิบหกมีนา ตรงนี้ก็ยังเข้าเนาะ เข้าไปที่ห้าเนาะ จับคู่ไม่เข้านะครับงวดที่แล้วจับคู่หลุด ตรงนี้ดิ ตรงนี้ก็ยังเข้านะครับ ใช้สองตัวสามตัวเนี่ย เข้าหกสามนะงวดที่แล้วนะ ส่วนสุดยอดความแม่นไม่เข้านะครับ ก็ ตรงนี้เด่นล่างเด่นล่างเข้า บนเข้าห้า ตรงนี้หลุดนะครับตรงนี้ ตรงนี้หลุด ตรงนี้ก็หลุดแล้วนะครับหลุดงวดที่แล้วนะ ปกติเข้าดีนะเลขท้ายสองตัวเนี่ย ที่แล้วหลุด สอยดาวก็ไม่เข้านะครับงวดที่แล้ว รอยนี้ก็ไม่เข้า ที่แล้วพากันหลุดหมด เหลือสามตัวเดียว หลุดกระจาย มีเลย ตรงนี้ก็ไม่เข้า ตรงนี้ก็หลุด หลุดหมดเลยอ่ะ นี่ไม่เข้า ข้างบน นี่บน ล่างเข้านี้ โอเคมาดูของงวดนี้กันครับ ครับนี่ครับ ดูให้ดีนะครับ ดูให้ดีนะ เนี่ยเมษายนครับหนึ่งเมษายนครับไม่ใช่ของเก่านะครับ บางคนบอกว่าผมเอาของเก่ามาลง ของเก่าก็ไม่มีนะเมษาก็คือเมษาไปเลย เซียนะสาราแดง อันนี้สามคิงสามคิงงวดที่แล้วหลุดนะครับ ติดเทอร์โบ ท่านท่านต็อก ท่านด็อก ดูดิงวดนี้จะกลับมาเดินใหม่ไหม ตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้มาตามตูดนะครับงวดที่แล้วออกไปแล้ว ว่าจะมาตัวอื่นก็ไม่รู้นะ สอยดาว นี่นะ เขาจะเขียนบอกเลยเนี่ยหนึ่งเมษายนอย่างเงี้ย บางคนไม่อ่านนี่นะครับ ผมดาวคะนอง วันนี้สามเก้านะ ทั่วไทยสามเก้าเหมือนกัน บน บนล่างนะ ภาพ นักคิดภูธร เยอะหน่อย มหาการ เทพมหาการงวดที่แล้วหลุดนะครับ โชคฉลองห้าดาว สนามชัยเขต ตามตรงไหนก็แคปหน้าจอนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะ งวดที่แล้วงวดที่แล้วไม่เข้านะตรงนี้ งวดที่แล้วหลุด โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ